ไปส่งของมาก็ได้ของหวานมานะคะ ก็ได้ของหวานมา 6 ถุง แล้วก็มีผักด้วย วันนี้นะคะ ป้าคำใสจะนึ่งผักนะคะ นึ่งผักแล้วก็ตำน้ำพริก ก็มีน้ำปลามาขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีปลามาถุงหนึ่งนะคะ อันนี้ปลานี้ครึ่งกิโลนะคะ ปลาครึ่งกิโล แล้วก็มีผักกาดมาหนึ่งหัวมานึ่งนะคะ แน่นๆ นะคะ ผักกาดนี้ก็แน่นนะคะ 30 บาท แล้วก็มีอันนี้ก็แจกลูกๆ กินนะคะ ของหวานแจกลูกกิน แล้วก็มีผักหนามหนึ่งมัด แล้วก็มีผักพาย เขาเรียกว่าผักพาย อร่อยมากนะคะ อันนี้นึ่งจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็อร่อย เราก็กินไปตามบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็ปลานี้ก็จะเอาแกงใส่ผักด้วยนะคะ อันนี้ของหวาน โอ้ เปื้อนหมดแล้วนะคะ ก็จะกินอันนี้แหละตอนเย็นนะคะ ก็จะไปนั่งกินของหวานก่อน ก็เราไปส่งของแล้วก็ไปตลาดด้วยนะคะ ก็ของก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ของป้าคำใสยังเหลือเยอะอยู่ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็ตัดมาอีกนะคะ เดี๋ยวเขาตัดมาให้อีกทรงใหม่นะคะ คือแบบว่ามียางรอบหมดเลยนะคะ ก็กางเกงนะคะ กางเกงกระโปรง มียางรอบล้อมหมดเลยนะคะ ก็มีสไบอีกนะคะ เสื้อนี้ก็โละแล้วนะคะ เสื้อนี้ก็โละเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาเอาได้เลยนะคะ ก็ 300 นะคะ 300 นะคะ เสื้อแบบผ้าไหมนะคะ อันนี้ 150 นะคะ 150 พร้อมส่งนะคะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ 150 นะคะ เหลือเยอะ ไม่เยอะนะคะ เหลือไม่เยอะ สามผืนเนาะ สามผืนนะคะ แล้วผ้าไหมเหลืออยู่นะคะ อันนี้ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผืนละนะคะ ผืนละ 150 นะคะ 150 พร้อมส่งนะคะ 150 พร้อมส่ง ผ้าสไบ ผ้าพันคอ 150 พร้อมส่ง สีอะไรก็ช่างนะคะ เอาไปหมดนะคะ แบบว่าสไบอะไรมีหมดนะคะ สไบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สไบผ้าพันคอ 150 นะคะ 150 ก็จะมากินของหวานนะคะ ก็ถั่วดำ ซื้อถั่วดำมา มาเด้อ เอฟซี มากินถั่วดำ เอามาหกถุงนะคะ ก็ห้าคนแต่เอามาเผื่อไว้หกถุง